ครับกลับมาพบกันต่อนะครับในเบรกที่ 2 กับรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมครับในเบรกนี้นะครับก็ท่านผู้ชมที่มีปัญหาข้อกฎหมายก็โทรมาปรึกษากับผมอาจารย์พีทพีรพัฒน์นะครับ
ครับผมอาจารย์ไมค์สิงห์พลพลสิงห์ครับ
ครับที่เบอร์ 02 338 3837 9 นะครับก็กติกาของเราก็คือสรุปประเด็นมานะกระชับ
สั้นๆนิดนึง
นะครับ
สั้นๆกระชับได้ใจความ
แล้วเดี๋ยวเราตอบให้อย่างเคลียร์ทุกข้อนะครับ
นะครับ ครับ
มีสายเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับคุณสิริชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณสิริชัยจากกำแพงเพชรนะ
ครับ
ครับวันนี้มีเรื่องอะไรปรึกษาครับเชิญเลยครับ
พอดีว่า บ้านผมเนี่ยอยู่เป็นบ้านต้นซอยปากซอยนะฮะอันนี้
บ้านต้นซอย
เพื่อนบ้านกันเนี่ยอยู่ติดกันเนี่ยเขาก็พอดีบ้านเนี่ย มันก็จะมีบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นดินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
นี่เขาเพื่อนบ้านกันอยู่ติดกันเนี่ยเขาก็เอาพวกเมล็ดพืชมาหว่านซึ่งมันอยู่ที่หน้าบ้านผม
ครับ
มาหว่านนี่มันก็ขึ้นออกดอกออกผลเต็มหมดเลย
ครับ
แล้วก็นี้ คือผมอยากทราบว่าถ้าผมไม่ไปคุยกับเขาเนี่ยแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมเขาแบบตรง เขาจะแบบนะครับว่าเหมือนเขาเรียกอะไรครอบครองปรปักษ์อะไรเนี่ยพวกนี้
อ๋อโอเค
ครับ โอเค
นะ
ครับอ่ะ
คราวนี้ครับ
แล้วตัวที่ หน้าบ้านผมเนี่ยคืออย่างที่บอกมันอยู่ปากซอยนะฮะ
ครับ
นี่ ทางชุมในซอยชุมชนเนี่ยเขาก็เอาพวกเอาธงของ เป็นรูปไอ้ พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงนะมาไว้ที่หน้าซอยซึ่งมีป้ายบอกว่าชุมชนนี้ชื่อชุมชนอะไรพวกประเภทเนี้ยเคยเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับครับ
ครับครับ
ฮะ
เห็นครับ
แล้วนี้เขาจะแบบคล้ายๆว่าในเวลานี้เขา คือมันมีเขามาปลูกพวกต้นไม้ดอกไม้ขึ้นเต็มบังหน้าบ้านผมหมดเลย
ครับ
ครับ
แล้วนี่มันจะมีปัญหาอะไรไหมฮะ
คราวนี้ข้อที่หนึ่งครับตรงที่ที่เขาปลูกเมล็ดพืชเนี่ยครับปลูกต้นไม้เนี่ยครับ อันนี้เป็นที่ของคุณสิริชัยหรือว่าเป็นที่ของสาธารณะครับ
ครับ มันอยู่นอกรั้วบ้านผมอะฮะ
อยู่นอกรั้วนะโอเคอยู่นอกรั้วและอันที่สองครับที่เขาทำเขียนว่า
ครับ
ชื่อหมู่บ้านด้วยชื่อชุมชนเนี่ยอันนี้ก็อยู่นอกรั้วเหมือนกันถูกไหมครับ
ชื่อชุมชน ครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับคราวนี้พอมาปลูกไอ้ต้นไม้เนี่ยอันนี้แสดงว่าเป็นที่สาธารณะบังหน้าบ้านเยอะไหมครับอันนี้
ก็มันขึ้น
มีส่วนไหนล้ำเข้ามาในบ้านไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าถามว่ามีอะไรแบบมันปลูกแล้วเนี่ยกิ่งก้านสาขา อะไรพวกนี้มัน
อ๋อมันเป็นแบบพวกมันไม่เป็นไม้ใหญ่ฮะเป็นพวกดอกไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้แต่ความ
ครับ โอเค
อ๋อ
สูงมันก็ประมาณ เมตรกว่าแหละครับ
แต่ว่าตรงที่ที่เขาไปปลูกไอ้ต้นพืชเนี่ยมันเป็นที่สาธารณะถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะมันไม่เป็น
โอเค คราวนี้
แต่มันอยู่หน้าบ้านผมแต่มันอยู่นอกเขตรั้ว
ที่ คุณสิริชัยกลัวก็คือกลัวว่าเขาจะครอบครองปรปักษ์และเป็นที่ของเขาถูกไหมครับ
สมมติอนาคตเกิดผมจะใช้พื้นที่หน้าบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกลัวจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านกัน
ครับ เอาเป็นว่าคือข้อที่หนึ่งนะครับการที่เขามาปลูกแบบนั้นคือเขาก็ไม่มีสิทธิ์ครับเพราะมันเป็นที่สาธารณะนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
นะคราวนี้พอเป็นที่สาธารณะคือทุกคนต้องใช้ร่วมกัน
เขา มี สิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ครับ
อะไรนะครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่
ไม่มีไม่มี
มีสิทธิ์นะเพราะว่ามันต้องใช้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการสาธารณะคือทุกคนมีสิทธิ์เหมือน
อ๋อครับครับ
ใช้ร่วมกัน
กัน มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ
ครับ แต่ไม่มีสิทธิ์ยึดครอง
ไม่มีครับถึงเขาจะไปครอบครองจะไปยังไงก็ได้แต่เขาก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์อยู่ดีครับเพราะมันเป็นที่สาธารณะนั่นเอง
ไม่มีสิทธิ์ครับ อืม
นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเขาปลูกไปแล้วถ้าคุณไปตัดคุณก็ตัดไม่ได้เพราะคุณก็ไม่ใช่เจ้าของที่
อ่า ครับ
นะถ้าคุณไปตัดเนี่ยคุณก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาได้คือเรื่องทำให้เสียทรัพย์
อืม
นะเพราะว่า
ครับ
มันเกิดจากเมล็ดพันธุ์ของเขา ดังนั้นถามว่าใครความจริงแล้วใครตัดได้จริงๆแล้วคือต้องเป็นเจ้าที่ของรัฐเทศบาลหรืออบตเนี่ยตัดได้เพราะมันเป็นที่ที่อยู่ในการดูแลของเทศบาลหรืออบต
อืม เทศบาล ครับ อ่า
หรือผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ชุมชนนะ
ครับ
แล้วนี้ผมก็ต้องไปแจ้งที่อบตเลยครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง นั่นแหละถ้าคุณตัดเองไม่ได้งั้นคุณต้องแจ้งแบบนั้นได้
ให้เจ้าหน้าที่เขามาดำเนินการ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ อืม
คราวนี้อันที่สองกรณีที่มีอะไรมาบังหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
อันนั้นเขาก็ทำในพื้นที่ของสาธารณะเหมือนกันนะถ้าบังน้อยๆเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไร
ถือเป็นเรื่องปกตินะ
อ่า
ต้องยอมรับได้ถ้าบังน้อยๆแต่ถ้าบังมากๆอย่างเช่นที่เคยมีศาลตัดสินน่ะอย่างเช่นทำ
ครับ
เขาเรียกว่า สะพานลอย
อ่า
ทำสะพานลอยเนี่ยบังหน้าบ้านเต็มๆแบบเนี้ย อันนี้แม้เขาทำในที่สาธารณะแต่บังหน้าบ้านเราอันนี้สามารถฟ้องให้เขารื้อได้
ครับ ครับ ใช่อันนี้มันเป็นการใช้สิทธิ์เกินควรแล้วนะครับ
เป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนแล้ว
สมมุติถ้าเขาเอาป้ายหรือเอาผ้าขนาดใหญ่เนี่ยมาขึงจนแบบว่าปิดหน้าบ้านคุณจนลมไม่ผ่านเข้ามาบ้านคุณอย่างเงี้ยอันนี้เราจะขอให้เขาเนี่ยย้ายออกไปได้
ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามันบังเพียงเล็กน้อยนะ
นะครับ อ่า
ลมยังพัดผ่านได้
อ่า
แสงแดดเนี่ยยังเข้ามาได้
ส่องเข้ามาถึงบ้าน
โดยยังมองบ้านคุณเห็นได้แบบ
อ่า
ค่อนข้างยังเยอะครับสมมติบังสักประมาณ
ครับ
20% อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ ต้องยอมให้เขาทำครับเพราะว่าเขาทำในพื้นที่ของเขามันไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนนั่นเอง
อ่า อืม ครับ
ความสูงมันก็ประมาณ เท่ารั้วบ้านเลยฮะ
ครับ
ครับ
ถึงเท่ารั้วบ้านอย่างที่บอกแหละครับมันต้องไปดูหน้างานประกอบนะครับว่า
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันบังแล้วทัศนียภาพบ้านคุณเนี่ยมันเสียหายลมไม่เข้าแดดไม่เข้าถ้ามันมากจนเกินไปอันนี้เราสามารถร้องขอออกไปได้ครับ
ครับ แต่คราวนี้เอาว่าในเคสนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเคสที่มันเป็นคดีความกันแล้วและศาลตัดสินแล้ว
อ่า ครับ อ่า
แล้วมันได้หรือมันไม่ได้ตรงนั้นแต่ความจริงในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดมัน
เอาวิธีปฏิบัติที่ทำได้จริง
ใช่ที่ปฏิบัติที่ทำได้จริงคือถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วรู้สึกว่าเขามันมาบังหน้าบ้านเราเกินควรนะเราทำการค้าขายลำบากอย่างเงี้ยผมว่าเราไปคุยกับทางเจ้าที่ของรัฐไม่ว่าเป็นเทศบาลหรืออบตบอกให้เลื่อนได้ไหมหรือถ้าเกิดทำในอนาคตเนี่ยทำให้มันเล็กลงกว่านี้ได้ไหมอย่างเงี้ยผมว่าพูดน่าจะคุยกันได้
อ่า ครับ ครับ เทศบาล ครับ อืม ครับ คุยกันดีกว่า
คือ
ใช่
อย่าถึงขั้นถึงลงถึงศาลนะเอาอย่างนี้ดี
ครับ
เรา
กว่า นะครับแต่
ไปคุยพูดคุยนี่หมายถึงว่าเราไปแจ้งที่อบต
ใช่
ครับ
อะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับหรือไม่งั้นถ้าคุณ
ให้เจ้าที่เขามาดำเนินการเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับถ้าคุณรู้จักคนในชุมชนเช่นเขาเป็นประธานชุมชนอะไรที่อยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะคุยกับเขาเล็กน้อยก่อนก็ได้ว่า
ครับอืม
เนี่ยตรงนี้มันบังบ้านผมมากเกินไปนะช่วยทำให้มันเล็กลงหรือแบบขยับขยายเลื่อนออกไปหน่อยได้ไหม
ใช่จะเลื่อนอย่าให้บังหน้าบ้านได้ไหมอย่างเงี้ยครับนี่คือ
ครับ
step แรกนะครับใช่นะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดยังคิดว่ามันยังบังมากอยู่แล้วเขาก็ไม่ยอมเลื่อนให้ไม่ยอมทำอะไรให้เนี่ยอันนั้นค่อยฟ้องร้องกันแต่ผมก็คือจะแนะนำว่าในกรณีที่เคยฟ้องและชนะเนี่ยอย่างเช่นที่ว่าทำเป็นสะพานลอยบังหน้าบ้านคือบังมิดเลยอย่างเงี้ย
step แรกนะ ครับ ครับ อืม ครับ
อันนั้นน่ะที่ว่าเคยชนะคดีนะครับเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนแต่ถ้าเกิดว่าบังเล็กน้อยๆเนี่ยฟ้องไปก็ไม่ชนะนะครับ
อืม นะครับ ไม่ชนะหรอกครับ
อืม
แต่พื้นที่ส่วนที่ผมพูดถึงเนี่ยคือก็
นะครับ
ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเป็นที่สาธารณะ
ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นี่
เขาไม่สามารถจะยึดครองปรปักษ์อะไรได้
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้แน่นอนอันนี้คือเรื่องต้นไม้เนี่ยไม่ได้แน่นอนนะแต่คุณไปตัดเขาก็ไม่ได้นะคุณต้องไปแจ้ง
ถูกต้องครับไม่ได้แน่นอนครับ อ่า อ่า
เจ้าที่ของรัฐก็คืออบตเนี่ยบอกว่ามันมาปลูกมาบังอย่างเงี้ยเพราะตรงนั้นมันเป็นส่วนที่เขาดูแลนั่นเอง
ครับ ครับ ครับเช่นเดียวกับป้ายนะครับป้ายเขาก็จะมาครอบครองปรปักษ์อะไรก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ในทางกลับ
นะครับ ครับ
ครับ
กันคุณก็ไม่มีสิทธิ์รื้อเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยไปที่ ท้องที่คุณอยู่ไหนเทศบาลหรืออบตเป็นคนดูแลล่ะครับ
เทศบาลครับ
งั้นให้เทศบาลนะครับก็ไปแจ้งเทศบาลได้นะครับ
เทศบาลเลย ครับ
ครับครับ
นะไม่ต้องกังวลนะอันนี้เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ
ครับนะ ครับ
ครับครับครับโอ
นะโอเค
ครับครับครับ
เคครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ นะ ถึงหลักกฎหมายจะเป็นยังไงนะแต่หลักการอยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยบางทีก็ต้องเอื้อเฟื้อถูกไหมอาจารย์ไมนะฮะ
เออ ก็นั่นแหละก็คือถ้าดีคือเราก็ไม่ควรที่ไปปลูกอะไรหน้าบ้านชาวบ้านเขา
ถูกต้อง
นะแม้ว่ามันจะเป็นทางสาธารณะก็ตามอะนะ
ครับ
แค่บางทีไปถังไปวางถังขยะเกินหน้าบ้านเขา
อืม
ความจริงถ้าถามว่ามันมีสิทธิ์ไหมมันมีสิทธิ์แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะนะเหมือนปลูกต้นไม้นี่ก็ไม่ควรไปปลูกหน้าบ้านเขาหรอกนะ
ครับ อืม ได้ครับนะนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์หมายแนะนำนี่ถูกต้องที่สุดแล้วนะฮะมีสายต่อมาสวัสดีครับคุณปิยนุชครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณปิยนุชจากกทมนะ
ค่ะ
ครับมีปรึกษาเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ก็พอดีน้องสาวค่ะชื่อปุญญนุชทับน้อย แล้วก็มีหนี้สินไว้กับพวกสินเชื่อบุคคลค่ะกงสี
ครับไปขอสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วยังไงนะน้องสาวไปขอสินเชื่อแล้วยังไงนะ
อะไรนะคะ
น้องสาวไปขอสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วยังไงต่อครับ
ก็พอดีเขาเสียชีวิตแล้วอะค่ะ แล้วใบหนี้ก็โทรมา แบบว่าเขาโทรมาแจ้งใบถึงเราจะว่าเขาตายไปแล้วเขาก็ยังมาอีกอะค่ะ
ครับ
อย่างนี้มีผลอะไรไหมคะ
ครับ
อาจารย์พีทเลยอันนี้
อันนี้ก็อย่างนี้นะครับตอนน้องสาวเสียชีวิตเนี่ยนานแล้วหรือยังเอ่ย
เมื่อวันที่4 มิถุนาค่ะ
อ๋อก็พอสมควรแล้วแล้วน้องสาวเนี่ยมีทรัพย์สินหรือมีอะไรหรือเปล่าเอ่ย ที่เป็นชื่อน้องสาวอะครับ
ไม่มีค่ะ
มีไหมครับมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีงั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือว่าโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับเมื่อผู้เสียชีวิตตายลงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเจ้ามรดกเนี่ยนะครับเมื่อเจ้ามรดกตายลงไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสิทธิหน้าที่ความรับผิดเนี่ยจะตกสู่ทายาททั้งหมดนะครับก็คือถ้าน้องสาวมีลูกหรือมีพ่อแม่อยู่เนี่ยก็จะตกไปทั้งทรัพย์สินแล้วก็เรื่องของหนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินอะไรอยู่แล้วนะครับหนี้ตรงนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่มีคนค้ำประกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคุณปิยนุชไปค้ำประกันอะไรให้น้องหรือเปล่า
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีการค้ำประกันงั้นก็สบายใจได้เลยนะครับถ้าเขายังส่งมาทวงนะครับก็แจ้งเขาไปเลยว่าเสียชีวิตแล้วนะครับถ้าเขาต้องการหลักฐานก็เขียนจดหมายแล้วก็แนบสำเนาใบมรณบัตรเนี่ยส่งกลับไปที่บริษัทเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะเป็นฝ่ายไปสืบเองว่าน้องสาวคุณเนี่ยไปแอบมีที่ดินไหมไปมีรถมีอะไรอยู่ที่ไหนหรือเปล่านะครับถ้าเขาเจอเขาก็จะตามมาไปยึดตรงนั้นนะครับแต่ถ้าไม่มีคุณบอกไม่มีเลยนะเขาก็ทำอะไรกับครอบครัวคุณปิยนุชไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็พวกมีพวกประกันชีวิตอะค่ะ
นะครับ ครับแต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะไปดูจากเบี้ยประกันชีวิตนะครับแล้วเบี้ยประกันชีวิตได้มา
อืมใช่
cover พอหรือเปล่า นะครับ
คราวนี้ตรงประกันชีวิตก็ต้องดูว่าใครเป็นผู้รับประโยชน์นะครับ
ใครเป็นผู้รับประโยชน์นะครับ
แล้วเงินไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยเขาก็อาจจะบังคับเอาส่วนนี้ไปชำระหนี้ได้
ครับ
นั่นเอง
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่คราวเนี้ยมันก็ต้อง
แต่เขาอาจจะไม่ได้ชำระได้ทั้งหมดนะ
อ่า
ตรงนี้เขาอาจจะชำระดึงไปเฉพาะส่วนของเบี้ยหรือส่วนของอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ส่วนเงินประโยชน์เนี่ยต้องไปดูในเงื่อนไขกรมธรรม์ด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ครับ
อืมค่ะค่ะ
เนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นพี่สาวเนี่ยแล้วเราไม่ได้รับมรดกอะไรมาเลย
ครับ
คือเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเราได้นะครับ
คนรับผู้ประกันก็เป็นแม่ค่ะ
ครับก็ไม่เป็นไรผมว่าอย่างนี้เอา step แรกไปก่อนว่าบอกเขาเลยว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยแจ้งเขาไปเลยมีใบมรณบัตร
อืม
ค่ะ
ส่งไปให้เขาเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของเขาเองที่เขาจะต้องไปจัดการนะครับส่วนมีประกันไม่มีประกันไม่ต้องไปบอกเขาอ่ะเดี๋ยวถ้าเขาจะตามเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะส่งไปง่ายๆครับบอกว่า
อ่า
คุณเนี้ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็ซีล็อกใบมรณบัตรให้ไปจบไม่ต้องเขียนอะไรเยอะนะ
อ่า อ่าจบแล้วแล้วเดี๋ยวคราวนี้เขาไม่ตามแล้ว
ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะเอาแค่สั้นๆส่งไปเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะไม่ต้องกังวลอย่างที่อาจารย์ไม้แนะนำเนี่ยถูกต้องแล้ว
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
นะโอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อย่าไปเขียนรับสภาพหนี้อะไรนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ที่ผมกังวลอ่ะไว้เขียนสั้นๆอ่ะอย่าไปเขียนรับสภาพหนี้นะครับถ้ารับสภาพหนี้เดี๋ยวตัวเองต้องจ่ายเอง
เออ ครับ อ่า
นะเขียนสั้นๆว่าเนี่ยคนเนี้ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็ส่งแนบไปเลยจบเดี๋ยวเขาจัดการเองนะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
โอเคสบายใจได้
ครับ ครับ
ครับ อ่ะสวัสดีครับคุณอารีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณอารีจากฉะเชิงเทรานะ
ค่ะ
ครับเชิญครับมีเรื่องอะไรครับ
อ๋อพี่จะปรึกษาเรื่องนี้นะคะพี่ซื้อที่มาจากธนาคารนะคะ
ครับ
ครับ
มันเป็นที่แบบหมู่บ้านเขาจำนองแล้วขาด
ครับ
ตั้งแต่ปี49เขาขายทอดตลาดมาที่ซื้อมาใช่ไหม
ซื้อ ทอดตลาด ครับ
ครับ
ทีนี้ที่หมู่บ้านมันมีถนนสมมติว่า8 เมตรใช่ไหม
ครับ
เขาจะตัดไว้เป็นสาธารณะ4 เมตร
ครับ
อีก4 เมตรน่ะมันเป็นของพี่ไม่ได้ลงสาธารณะ
ครับ
แล้วพี่สมมุติว่าพี่จะปิดอย่างเงี้ยจะได้ไหม
อ่าคราวนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ย คือต้องดูตามสภาพความเป็นจริงนิดหนึ่งครับว่า
ครับ อ่า
มันเป็นถนนทั้งผืนเลยไหมที่ว่า8 เมตรเนี่ย
8เมตรเนี่ย
มันติดกันไหม
ไม่ทั้งผืนไม่ทั้งผืน
8 เมตรนี่คือหน้ากว้างใช่ไหม
สมมติถนนวิ่งเข้ามาสักประมาณ ทั้งหมดมีสัก20 เมตรละกันถนนจริงๆจะมีประมาณ15 เมตร
ครับ
อ่าครับ
ข้างหลังที่ยังมีแบบว่ามีถนนเข้ามาแล้วมีที่เปล่า
อ๋อครับ
หรือว่าที่ตรงนั้นมีประมาณ1 ไร่ถนนจริงๆอ่ะนะประมาณสัก
ครับ
เท่าไหร่ดีอ่ะประมาณ1 งานฝ่า
ครับ
ค่ะ แล้วถนนของตรงนั้นอ่ะหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งเขาซื้ออยู่นึกภาพบอกนะถนนเข้ามาซ้ายขวาใช่ไหม